นะเริ่มต้น ไอ้แขนข้างไหนไม่มีแรงข้ามนี้กลับไปยกเวทนะเพิ่มกำลังแขนหน่อย ถอยถอยถอยครับพี่สอนหลบหน่อยครับ ไปได้ไปได้ ไปพี่สอนเข้าเลย โคมข้างหลังครับ เปลี่ยนท่าอยู่ มันหนักสมดุลไหม ต้องหลบคานตอนนั้นด้วยพี่โดนประจำ อืม อ่าลูกพี่ยกลูกน้องลงมาหมดกันแล้วเนี่ย แผลตีนมึงจะหายวันนี้ก็ลุยงานต่อแล้วแถมงานหนักซะด้วย <laughs> วันก่อนเหยียบเหล็กมาครับ อันนี้กำลังทดสอบนะครับสูบน้ำขึ้นภูเขา แต่ท่อสายยางแค่สองร้อยเมตรเราเลยถึงแค่ตรงนั้นจริงๆที่ต้องเอาขึ้นจริงๆคือเนินตรงนี้เลย เนี่ยครับ ตรงที่คนเดินอยู่ข้างบนเห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้ผมซูมขึ้นไปห้าเท่า เดี๋ยวหดลงปกติ นี่คือระยะ ใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับโดยทีมงานปราณบุรีโซลาร์เซลล์ดำเนินงานโดยอาจารย์เนก นะครับ ตอนนี้เราใช้ปั๊มสูบน้ำจากห้วยทางนี้เลยนะครับห้วยตรงหลังกอไผ่ไว้เนี่ยจะเป็นห้วยลำห้วยเล็กๆแล้วก็เดินผ่านท่อโน่นแหละครับ ปลายทางที่เราเห็นลิบๆนั่นแหละใช้แผงโซลาร์เซลล์อยู่แปดแผง นะครับ นู่นแหละดูคนเอาว่าขนาดเท่าไหร่ อันนี้กำลังเก็บรายละเอียดความสวยงามของตู้อยู่ ลดขนาดตามปกติ ความถี่ที่ใช้งานได้อยู่ตอนนี้ก็คือสี่สิบสองเฮิรตซ์ โครงสร้างหัวเหล็กเสมอกันเป๊ะ กำลังแต่งฐานตีนเสาหน่อยไม่ให้น้ำมันค้างตรงคอเหล็กไม่งั้นเดี๋ยวมันจะผุนะครับ ระยะเส้นทางทั้งหมดมันสองร้อยน่าจะสองร้อยแปดสิบนะครับถึงปลายฐานแท้งเลยถึงปลายแท้งไม่ใช่ปลายแท้ง ถึงปลายแท้งแล้วก็ ความสูงต่างจากตัวปั๊มที่อยู่นะตอนนี้แนวดิ่ง ความสูงต่างกันอยู่ที่สี่สิบเมตรนะครับได้สามสิบแปดเมตรตีว่าสี่สิบเมตรไปเลย บวกบวกกับ แนวราบก็คือสองร้อย สองร้อยห้าสิบเอาขึ้นไปอีกเป็นสองร้อยแปดสิบเพราะมันสูงสามสิบ นะครับ